EP นี้ธีมของเราก็คือ KIDS TO GO Picnic แสดงว่าความสุขนั้นเราสามารถสร้างได้ เราไม่ต้องรอให้ความสุขมาหาเรา เรามาสร้างความสุขกับโมเมนต์ดีๆกับสมาชิกตัวจิ๋วในครอบครัว วันนี้จะมาทำอะไรนั้น ติดตามกันได้เลย Welcome to MomMaison สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ MomMaison กับโค้ชแซม รายการที่จะมาเปิดบ้านแชร์ไลฟ์สไตล์ไม่ว่าจะเป็นการเข้าครัวทำอาหาร เลี้ยงลูกให้เวลากับครอบครัว ดูแลตัวเอง งานอดิเรก รายการนี้เรามีครบ วันนี้จะมาทำอะไรนั้น ติดตามกันได้เลย EP นี้ธีมของเราก็คือ KIDS TO GO Picnic วันนี้เรามาสร้างความสุขกับโมเมนต์ดีๆกับการทำ Picnic สุด cute ที่เด็กก็ชอบผู้ใหญ่ก็ love ถ้าวันนี้ลูกๆอยู่บ้านก็สามารถชวนมาทำพร้อมกัน หรือว่าถ้าลูกๆไปโรงเรียนนั้น เราก็สามารถเตรียมไว้ แล้วก็ทำมุมน่ารักสุดเซอร์ไพรส์ให้เขา และมาทาน Picnic พร้อมๆกันก็ได้ และวันนี้เมนูแรกก็คือทามาโกะแซนด์วิชหรือแซนด์วิชไข่ญี่ปุ่นนั่นเองเป็นเมนูโปรดของลูกๆที่บ้าน วันนี้ฉันจะแนะนำส่วนผสมก่อน และที่ขาดไม่ได้สำหรับแซนด์วิชไข่ก็คือขนมปัง ไข่ต้มสุก 3 ฟอง เมยองเนสทั้งหมด 2 ช้อนโต๊ะ นมสดทั้งหมด 2 ช้อนชา ใช้น้ำตาลเพียงเล็กน้อย1/4 ช้อนชา ใช้เนยเล็กๆ น้อยๆ และก็จะใช้เกลือพริกไทยประมาณ1/4 ช้อนชา ที่บดมันบดเราก็สามารถใช้ได้ หรือถ้าบ้านไหนไม่มีก็ใช้ส้อมนี่แหละง่ายๆดีชามใบใหญ่ 1 ชามไม้ไผ่วันนี้เราก็มีแขกรับเชิญมาช่วยทำทามาโกะแซนด์วิชแซนด์วิชไข่ญี่ปุ่นนั่นเอง อันดับแรกเราก็จะใช้ไข่ไก่ 3 ฟอง และนำมาบดนั่นเอง อันนี้ก็คือ
เมนู
เมยองเนส 2 ช้อนโต๊ะแบบญี่ปุ่น ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่เป็นน้ำตาลทั้งหมด1/4 ช้อนชา และก็ใส่นมสด 2 ช้อนชา เกลือประมาณ1/4 ช้อนชา ถ้าเกิดว่าบ้านไหนชอบก็สามารถใส่พริกไทยได้ แต่บ้านเราไม่ใส่ และหลังจากนั้นเราก็จะใช้ไม้พายคนให้เข้ากัน คนเพียงเล็กน้อย ให้ไข่ยังคงมีชิ้น จะได้บอกว่าทานแบบมีอารมณ์กรุบๆ ตอนนี้ไข่เราก็พร้อมแล้ว ง่ายนิดเดียว ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทำแซนด์วิช เราจะมาทำคู่แรกก่อนนะ โดยการใช้ขนมปังโชกุปัง เราจะทาเนยทั้ง2แผ่นเลยนะ ให้ทั่วๆเลยจะได้อร่อย หลังจากที่เราทาเนยแล้ว เราก็จะนำไข่ที่เราเตรียมไว้มาทาบนขนมปัง สามารถตักมาเล็กน้อยปาดที่หน้าขนมปังได้เลย เราจะทาแค่ขนมปังด้านเดียวนะ และหลังจากนั้นเราก็จะมาประกบเสร็จแล้วค่ะสำหรับแซนด์วิชไข่คู่แรก ต่อไปเราก็จะมาทำคู่ที่2 คู่แรกอาจจะสำหรับคุณลูก ชิ้นที่2สำหรับคุณแม่ เราก็หยิบมา2แผ่นเหมือนเดิม แล้วก็ทาเนยเช่นเดิม จริงๆ ถ้าใครแบบใส่ healthy มากๆ ก็สามารถใช้เป็นมัสตาร์ดก็ได้นะ มันก็จะอร่อยอีกแบบหนึ่ง จริงๆ แซนด์วิชนี้นะคะ เป็นแซนด์วิชที่ทำให้เด็กๆ เนี่ยทานโปรตีนแบบเน้นๆ แบบได้ดีมาก เพราะว่า ทานไข่ได้เยอะเลยกับเมนูนี้ เราก็ตักไข่มาเพียงเล็กน้อยก่อน แล้วก็ค่อยๆทาลงขนมปังปาดให้ทั่วๆ เวลากัดจะได้สามารถ เข้าถึงเนื้อไข่อย่างเต็มๆ ถ้าเกิดว่าเราปาดไข่ทั่วแล้วเราก็สามารถนำขนมปังอีกข้างนึงมาประกบ เราก็จะนำอะไรที่มีน้ำหนักหน่อยทำให้ไส้ขนมปังเนี่ยซึมเข้าไปในขนมปังทำให้อร่อยมากขึ้น ลำดับต่อไปเราจะทำทาโกะซอสเซจหรือว่าไส้กรอกรูปปลาหมึกสุด cute นั่นเอง วัตถุดิบที่เราจะใช้ก็คือไส้กรอกขนาดค็อกเทล น้ำมันมีดชีสแผ่นหลอดงาขาวงาดำเราจะหั่นทั้งหมด 2 ครั้ง โดยทิ้งระยะข้างบนไส้กรอกประมาณ1เซนติเมตรเราจะหั่นเป็นแนวยาวจากด้านหัวแล้วก็พลิกเขา 90 องศาตัดอีกครั้งหนึ่ง ที่เราจะเห็นก็คือเขาจะมีขา4ขาแบบนี้ เราอาจจะเตรียมปลาหมึกไว้สัก 8 ตัวแล้วกันเนาะ เราจะใช้มีดตรงที่ปลายแหลมๆจะช่วยให้เราเนี่ยหั่นได้ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราเตรียมไส้กรอกไว้แล้ว เราก็มาตั้งกระทะไฟกลางๆและรอให้เขาอุ่นสักครู่ เริ่มแรกเราจะเทน้ำมันลงกระทะเพียงเล็กน้อย และเกลี่ยให้เขา อยู่ทั่วกระทะ นำไส้กรอกลงกระทะได้เลย หรือจริงๆระหว่างรอเราจะมาลองทำตาให้ปลาหมึกกันดีไหม แล้วก็หยิบชีสแผ่นมา1แผ่น และเราก็จะใช้หลอดในการทำตาให้ปลาหมึก เราจะใช้ปลายแหลม แล้วก็จิ้มลงไป เราให้เขาพักแป๊บหนึ่งนะ และ เราจะมาประกอบร่างให้เขามีตา เมื่อกี้ระหว่างที่เราทอดไส้กรอกนั้น เราก็เตรียมตาให้เขาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใช้ไส้กรอก1ชิ้นมาวางที่เขียง มีที่คลีบในการหยิบตา คุณมีตาแล้ว จริงๆ ถ้าเกิดว่าใช้งาดำเนี่ยเขาก็จะมีตาดำๆ แต่ว่าแม่มีงาขาวเดี๋ยวแม่จะลองดูนะว่าติดแล้วเป็นอย่างไร ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเตรียมผักเป็นผักที่สามารถแซมแล้วก็ดูแบบน่ารักน่ารัก อันดับแรกเราก็จะใช้บรอกโคลี แครอท แอปเปิ้ล1ลูก สตรอเบอรี่ บลูเบอรี่ องุ่น แตงกวา หั่นเป็นลูกเต๋า มะเขือเทศ เชอรี่ ไอจิ้มฟันเล็กๆ ตัวช่วยก็คือพิมพ์นั่นเอง อันดับแรกเราก็จะตัดก้านออกก่อนนะ ให้เขาเหลือเป็นต้นไม้เล็กๆแบบนี้ ถ้าเกิดว่าเด็กๆเห็นเป็นต้นไม้ใหญ่ขนาดนี้อาจจะไม่กล้าลองดังนั้นเราก็มาหั่นครึ่งอีกสักหน่อย สามารถหั่นได้หลายต้นเลย จริงๆยิ่งจิ๋วยิ่งดี มันจะดูแบบคิ้วๆ โดยเทคนิคเราก็จะตัดก้านออกให้เยอะหน่อย ต่อไปเราก็จะเตรียมแครอท จะหั่นหัวหั่นท้ายก่อน แล้วก็ปลอกเปลือก หลังจากนั้นเราก็จะมาหั่นแครอทเป็นแว่นๆ โดยความหนาประมาณ1เซนติเมตร ทีนี้เราจะมาใช้เทคนิคเล็กน้อย คือเมื่อก่อนเนี่ยพอเห็นแครอทเป็นรูปทรงที่น่ารักคิดว่าคนเนี่ยนั่งแกะสลักทีละชิ้น แต่ไม่ใช่ คุณแม่แม่เนี่ยเขามีตัวช่วยก็คือพิมพ์นั่นเอง เราก็จะนำพิมพ์มาไว้บนแครอทแล้วก็ใช้แรงกดลงไปเลย ไปถึงอีกฝั่งหนึ่งแล้วเราก็กด ทาดา แครอทกลายเป็นรูปดาวทันที <laughs> ถ้าเล็กหน่อยเราก็ทำเป็นดอกไม้ หัวใจบ้าง ก็ประมาณนี้นะ และหลังจากที่เราทำให้รูปทรงเขาน่ารักสุดคิ้วแล้ว เราก็จะนำไปต้มพร้อมๆกันเลย แครอทแล้วก็บรอกโคลีของเรา ตอนนี้เราก็จะมาเตรียมของหวานกันแล้ว วันนี้ของหวานของเราก็คือผลไม้นั่นเอง อันดับแรกเราจะมาปอกแอปเปิลให้เป็นรูปทรงกระต่าย วางลงที่เขียง และเราจะ เริ่มจาก หั่นตรงกลางก่อน วันนี้เราจะหั่นทั้งหมด 3 ครั้ง ชิ้นเราจะหั่นก้านออกก่อนนะ เป็นรูปสามเหลี่ยม เราจะเอามีดหั่นออกจากร่างกายของเราเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุนะคะ และหลังจากนั้นเราก็จะทำให้เขาเนี่ยมีรูปทรงสามเหลี่ยมตรงปลาย เราก็จะใช้มีดตรงที่เราได้ ทำให้เขานี่มีรอยแกะสลักเป็นรูปสามเหลี่ยมแล้ว ค่อยๆหั่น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 และสิ่งที่เราอยากได้ก็คือได้แล้วเย้ <laughs> เป็นรูปทรงนี้ก็คือสามเหลี่ยมตรงนี้ แล้วถ้าเกิดว่าเรานั้นมีเมล็ดแอปเปิลนะเราก็สามารถมาวางตรงนี้ให้เขาเป็นตากระต่ายได้ หลังจากที่เราทำแอปเปิลเป็นรูปกระต่ายแล้วนั้น เราก็จะนำสตรอเบอรี่มาทำเป็นรูปหัวใจ เราก็หยิบสตรอเบอรี่มา แล้วก็เด็ดใบเขียวๆออก และเราก็จะวางเขาลงที่เขียง แล้วก็ใช้มีดเนี่ยตัดเป็นรูปสามเหลี่ยมเพื่อนำก้านออก เราก็จะมีแบบว่า หัวใจแบบนี้ตัดอีกครั้งหนึ่งให้เรามีหัวใจ2ดวงทาดา love love และตอนนี้เราก็จะมาใช้ตัว เหมือนไม้จิ้มฟันเล็กๆ เพื่อทำให้เขาเป็น skewer fruit skewer นะคะ โดยที่เราจะใช้ผลไม้ที่สามารถได้เลยเช่นบลูเบอรี่แบบนี้องุ่นก็ได้นะ ประมาณนี้เด็กๆเขาก็จะสามารถหยิบขึ้นมาแล้วก็ทานได้เลย นอกจากผลไม้นั้นเราก็สามารถใช้ไม้จิ้มฟันอันนี้ใส่ผักด้วยก็ได้นะ แล้วก็แตงกวาหั่นเป็นลูกเต๋า ถ้าเตรียมพร้อมแล้วเราก็นำแอปเปิลมาแช่น้ำเปล่าที่ผสมเกลือประมาณ1ช้อนชา เพื่อที่ให้เขาเนี่ยคงสีที่สวยงามไว้ ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนที่สนุกสนานในการจัดกล่อง Picnic ของเราแล้ว อันดับแรกเราจะนำแซนด์วิชของเรากลับมา แล้วเราก็จะหั่นครึ่ง ขอให้ใช้มีดสะอาดแล้วก็หั่นตรงกลางได้เลย หลังจากนั้นเราก็นำกล่องเบนโตะของเราหรือกล่องอาหารของเรานั้น เราอาจจะทำให้เขาเนี่ยสวยงามมากขึ้นโดยการใช้ อันนี้ก็คือใบ butterhead สีสันสวยงามเราจะมารองก่อน แล้วค่อยนำแซนด์วิชของเราวางลงใน sandwich box หรือเบนโตะและหลังจากนั้นเราก็จะเตรียมไส้กรอกที่ยังไม่มีตาไว้ข้างล่าง เพราะเราจะไม่ได้เห็นเขาชัด ไส้กรอกปลาหมึกที่มีตาเราจะวางเขาข้างบนให้เห็นเขาได้อย่างชัดเจน และเพื่อเพิ่มสีสันเราก็จะนำ skewer ที่มีผักผลไม้ให้สีสันเนี่ยเขาตัดกันอย่างสวยงาม ที่มีมะเขือเทศกับแตงกวา ตอนนี้เบนโตะของเราก็พร้อมแล้วมีแซนด์วิชไข่สไตล์ญี่ปุ่น มีทาโกะ sausage หรือว่าไส้กรอกรูปปลาหมึกก็มี skewer ผักที่มีมะเขือเทศและแตงกวา แล้วก็มีบรอกโคลีแล้วก็แครอท เราจะมาเตรียมกล่องต่อไปที่มีผลไม้นั่นเอง จะนำพี่กระต่ายมาวางบนใบหญ้าก่อนนะ ตอนนี้ butterhead ของเราก็จะมีหน้าที่เป็นสวนแครอทสักชิ้นหนึ่ง เราจะทำให้เขาเหมือนแบบว่ากำลังทานแครอทกันอยู่ในหมู่น้องกระต่าย เดี๋ยวมามี่จะนำกระต่ายมาใส่ก่อน เขาจะทานแครอทก็นำสตรอเบอรี่ที่เป็นรูปหัวใจมาไว้ใกล้ๆ เราก็จะนำ skewer มาไว้ข้างๆ โอเค ตอนนี้ก็พร้อมแล้วสำหรับกล่องผลไม้ที่จะมาเป็นของหวานใน Picnic มื้อนี้ มีสีตอนนี้เบนโตะของเราก็พร้อมแล้ว ตอนนี้เราก็จะมาเตรียมกล่อง Picnic เพื่อที่จะไปจัดมุม Picnic แล้วก็ทานอย่างอร่อยอร่อย คู่แม่ลูกกัน สิ่งที่เราจะใช้ก็คือแก้วน้ำหลอดดูด และก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือเบนโตะของเรา เราก็จะรวมเป็นกล่อง Picnic น้ำ แล้วตอนนี้เราไปเตรียมมุม Picnic สุดน่ารักกันในบ้านดีกว่าไป เป็นยังไงบ้างคะ กับ EP Kids to Go Picnic ในฉบับของ MomMaison หวังว่าทุกบ้านจะมีโมเมนต์ที่ดีๆ แล้วก็มี Memories ที่ดีงามระหว่างคุณแม่และคุณลูกกันนะคะ เดี๋ยวแซมจะขอติดตามกันนะ ว่าบ้านไหนทำ Picnic แบบไหนกันสำหรับวันนี้แซมแล้วก็น้องเคนเคนขอลาไปก่อนนะ แล้วเรามาเจอกันใน MomMaison ในแอปพลิเคชันของ ALive บ๊ายบาย